สวัสดีค่ะ ตัวเล็กคนท้อง B2 มา วันนี้หม่าม้ามีข้าวให้กินด้วย มีลูกชิ้นมีไข่ด้วยมาม่าทำน้ำซุปมาให้ใส่กล้วยน้ำว้าด้วย อ่ะกินลูกอ่ะ กินเลยค่ะ กินเลยลูกกินให้อร่อยนะ มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นปลาลูก มีไข่ มีกล้วยน้ำว้าหม่าม้าเอาอาหารเม็ดใส่เข้าไปด้วยลูก กินให้อิ่มลูก เออเดี๋ยวมาม่าเก็บห้องก่อนนะคะ มาเก็บห้องก่อนนะลูก กินซะลูก เออ กินซะ เดี๋ยวมาเก็บห้องกันนะคะ โอ้ อิ่มแล้วนะ เนี่ย แม่เก็บห้องให้สะอาดแล้ว ล้างพื้นสะอาดแล้วนะคะ สะอาดเอี่ยมแล้วนะ คราวนี้แม่เก็บหญ้ามาให้ อ่ะ กินหญ้าลูก <coughs> กินหญ้าเลยค่ะ แม่รู้ว่าหนูชอบกินหญ้า คนท้องกินหญ้าไหมคะ ท้องมา ท้องกินหญ้า แม่เปิดพัดลมให้ น้องกินหญ้าเลยลูก บีสองกินหญ้าเลยลูก เดี๋ยวค่อยกินขนมกินหญ้าก่อนแม่ล้างมาให้ละ แม่เพิ่งเก็บตอนก่อนออกมา กินซะโอ้ตัวเล็กกินหญ้า อ่ะกินหญ้ากับแม่ค่ะ กินซะโอ้ต้องกินกับแม่ลูก ต้องกินกับแม่คะ ต้องกินกับแม่ก็กินกับแม่กินซะลูก กินซะลูก อร่อยไหมตัวเล็ก อร่อยจังเลย ให้คนท้อง ให้บีสอง ออกมาให้ตัวเล็กค่ะไปนอนกินแล้วลูก อ้าวอ้าวไปคาบวางอีกแล้ว เออ คาบวางอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนพี่แย่งหรอกลูกอ่ะ ไปนอนกินไป น่ะ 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 ดู ดู อ่ะไปวางไว้พี่บีสองก็ไปกินนะอ่ะ คนท้อง พี่บีสองเอาไปกินแล้ว พี่บีสองเอาไปกินแล้วอ่ะ อืม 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 คนท้องแม่ให้ค่ะคนท้อง อืม หนูไม่กินเดี๋ยวพี่บีสองก็กินหมดอ่ะ หนูจะไปตุนไว้ก่อนเนาะ ดูตัวเล็กก็ไปตุน อ่ะ อ่ะไปตุนอ่ะอ่ะไปตุนไว้ อืม อืม อืมพอแล้วนะคนละสามอันเนี่ยอ่ะ บีสองลูกอ่ะ บีสองแม่ให้ลูกบีสอง บีสองเอาไหม อืมคนท้องแม่ให้ค่ะ คนท้องแม่ให้ ให้บีสอง อันให้บีสองอีกอันหนึ่ง นี่ของคนท้อง ครบหมดแล้วนะลูก กินนะลูก กินค่ะ อร่อยอร่อยแม่ปูที่นอนให้แล้วนะเดี๋ยวแม่เทอาหารใส่ชามให้เมื่อกี้แม่เอาชามมาเป็นล้างเช็ดแห้งแล้ว น้ำเติมเต็มๆแล้วนะคะ เก็บห้องสะอาดหมดแล้วเดี๋ยวแม่เอาชามใส่อาหารให้แม่ล้างแล้วเช็ดเรียบร้อย กินซะลูกกินซะ กินซะ พัดลม เปิดให้คนท้องเย็นๆอ่ะ นี่ไงขนมนี่ไงหม่าม้าให้ลูกอ่ะ เนี่ย3แท่งอ่ะ กินซะลูก กินซะ แม่ปูที่นอนให้ละผ้าผืนนี้เมื่อวานซักแห้งแล้ว ตัวเล็กนอนกินแล้วลูกอร่อยไหม โอ้คนท้องบอกอร่อยจังเลยหม่าม้า พี่ชองบอกหม่าม้าอร่อยจังเลย ตัวเล็กอร่อยจังเลย เล็กอาหารหม่าม้าอ่ะ มาเทเต็มๆแล้วนะคะเดี๋ยวเผื่อดึกๆหนูหิวนะพรุ่งนี้หิวนะก็กินเนี่ย น้ำสะอาดแล้วนะคะลูก เรียบร้อย มาปูที่นอนแล้วนะลูกห้องเก็บสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจะไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลแล้วลูก หมดแล้วตัวเล็กขนมกินเยอะแยะเลยเนี่ยไปกินอาหารไปลูก นี่ใคร นี่ใคร นี่ตัวเล็ก นี่ตัวเล็กอ่ะจุ๊บก่อนออกมาจุ๊บก่อนอ่ะจุ๊บก่อนเร็วๆมาจุ๊บก่อน นี่ตัวเล็กค่ะนี่ตัวเล็กค่ะ อันนี้ B2 ค่ะ จุ๊บก่อน B2 อันนี้คนท้องค่ะ อันนี้คนท้องค่ะคนท้องจุ๊บก่อนเดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อน นี่คนท้องค่ะ ฝันดีลูก good night have a good dream นี่อาหารมาเทให้สะอาดนี่อยู่นี่แล้วนะน้ำสะอาดอยู่นี่แล้วนะคะแต่ว่าปูที่นอนให้แล้วของเล่นอยู่นี่นะห้องสะอาดหมดแล้ว นะคะ ฝันดีนะลูก good night have a good dream เดี๋ยวไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อนค่ะ พรุ่งนี้หม่าม้าทำของอร่อยมาให้กินนะไปนอนซะลูกแม่ปูที่นอนให้แล้วเนี่ยอาหารเนี่ยเต็มเต็มเต็มแล้วเนี่ยน้ำเต็มเต็มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ good night ลูกแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อนลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะฝันดีนะลูกพระคุ้มครองลูก พระคุ้มครองลูกไปนอนไปลูกไป เดี๋ยวกินข้าวนะลูกเดี๋ยวกินข้าวลูกแม่รู้แล้วลูกมากินข้าวกินข้าวโอ้พระคุ้มครองลูก กินข้าวลูกกินข้าวเร็วๆกินข้าวเร็ว นวลมากินข้าวลูกเร็วแม่ตักให้แล้วเร็ว นวลโอ้ยมากินข้าวลูกตากินข้าวเลยตัวเล็กแม่แดงมากินข้าวลูก ตาลกินข้าวเยอะๆลูก เมื่อกี้แม่ไปหาคนท้องมา คนท้องฝากคิดถึงน้ำตาลด้วยนะ แล้วดาวอยู่ไหนลูก ดาวมากินข้าวลูก แดงน้อยมากินข้าวลูก แดงน้อย กินข้าวลูก แดงน้อย แดงน้อยมาหาแม่มา ไปกินข้าวไปเร็วแม่เทให้น่ะเต็มเลยน่ะปาไปกินข้าวไปเร็วๆแดงน้อยมากินข้าว คนสวยมากินข้าวแล้ว คนสวยหาแม่มา คนสวยมาแล้ว อ่ะแดงน้อยกินข้าวลูก คนสวยมาแล้วกินข้าวลูก คนสวยมาแล้ว คนสวยมาหาแม่มา สวยมากินข้าวแล้ว สวยคะกินข้าวค่ะ เดี๋ยวแม่ไปตามแม่หนูก่อนอ่ะไปมาแม่มาตามนะมาเร็วเร็วเร็วกินข้าวลูกกินข้าว คนสวยกินข้าวเลย เดี๋ยวแม่มาเก็บนะแดงน้อยกินเลยลูก อ่ะกินซะกินซะเดี๋ยวแม่มาเก็บลูก พี่วัวแม่ให้เหรอ พี่วัวขนม เออ นี่แม่ให้ตาลระวังรถนะลูกเออ อันนี้แม่ให้ลูก นอนกิน ให้น้ำตาลแบบเยอะแยะเลย มากินข้าวลูก อ่ะด่างกินข้าวลูก อ่ะกินข้าว อ่ะตัวน้อยกินข้าวเลยเนี่ยแม่เลี้ยงให้4 ถาด แล้วจ่อยไปไหนเนี่ย กินข้าวซะตัวน้อยกินข้าวลูกเดี๋ยวแม่มาเก็บลูกไปกินข้าว ไปตัวน้อยกินข้าวนะน้อยกินเยอะๆลูกแม่รอลูก แม่รอ กินเยอะๆนะเออลูกพระคุ้มครองลูก เออแม่ดูซิดีขึ้นยังเออดีขึ้นแล้วลูกเดี๋ยวต้องไปทำคีโมอีก2 ครั้งอ่ะเดี๋ยวก็หายลูกแดงน้อยมากินให้หมดลูก อิ่มแล้วเหรอ แม่เก็บแล้วนะ น้ำตาลครับ แม่ล้างไอ้นี่ให้แล้วนะภาชนะใส่น้ำเนี่ย เติมน้ำให้เต็มๆแล้วแม่สกอตไว้มาขัดเติมน้ำให้แล้วนะคะ น้ำสะอาดแล้วนะลูกเด็กๆกินน้ำเยอะๆลูกจะได้แข็งแรงพุทธังสานังคฉามิธัมมังสานังคฉามิสังฆังสานังคฉามิ เออแม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากพวกหนูนะลูกเออ อันนี้แม่ให้น้ำตาลครับ ให้น้ำตาลครับกินเยอะๆครับจะได้หายไวๆนะครับเก่งมากครับ เรากินเยอะแล้ว โอ้ตัวน้อยมั่วพี่น้ำตาลนะกินเยอะๆนะเดี๋ยวแม่มาเก็บนะกินเลยแม่มีขนมแท่งให้2 อันด้วยเห็นไหมเออมีอย่างนิ่มกับอย่างแข็งกินซะลูก กินเยอะๆลูกด่างน้องกี้กินเยอะๆเมื่อกี้แม่เอาข้าวไปให้แม่หนูมาน้องกี้ เอาไปให้คนท้องมากับพวกน้องๆหนูมานะ B2 กับตัวเล็กนะ เออ แม่หนูสบายดีนะน้องกี้ เออ กินซะลูกกินซะ หนูอยู่ตรงนี้สบายดีแม่ไม่เอาหนูไปอยู่กับแม่นะ อยู่ตรงนี้อิสระว่างให้ข้าวเจ้าด่างอยู่ สามสีมันก็นั่งรอแม่ดูมันน่ารักไหมเออ มันนั่งรอแม่ มันนั่งเฝ้าแม่ดู รอแม่รวยๆก่อนแล้วเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันลูก เอาไปให้หมดเลย ลาง อ่ะ แม่ให้ลูกเอออ่ะนี่พ่อเจ้าน้ำตาลอ่ะลูกอ่ะเออ ดำมาเดี๋ยวเออดูดำรู้ว่าแม่มาได้ยังไงเนี่ยเราอ่ะดำรู้ได้ไงแม่มาคะอาจื้ออาจื้ออ่ะแม่ขนมให้ดำค่ะ เออลูกอ่ะกินขนมลูกเออ อ่ะ กินขนมลูกกินขนมนะเออเออกินซะลูกแม่ไปแล้วนะคะพระคุ้มครองลูกแม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากพวกหนูนะอยู่ดีมีสุขลูก หนูมากินตรงนี้เหรอคะเนี่ยไปกินขนมป่ะเออไปแม่ไปแล้วลูกกินให้อร่อยนะลูกดำพ่อเจ้าน้ำตาลแม่ไปแล้วลูกพระคุ้มครองลูกเอาอะทะเลนอ่ะกินเลยลูกอ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้อีกอ่ะจื้ยอ่ะลูกอ่ะกิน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 ทะเลนตาลกินเลยลูกตาลกินเลยลูกเออกินซะลูกกินซะ กินซะเอ้ยตามแม่มาเหรอลูก แม่เติมให้ อ่ะกินดีๆกินหกหมดแล้วลูกอ่ะ อ่ะกินดีๆกินดีๆ อ่ะกินซะลูกเอ้ยดูนี่นอนกินเลยอ่ะเราอ่ะตามแม่มาลูก เออกินซะลูกกินซะ กินซะเออ กินซะลูก ตาลกินเยอะๆลูก เติมให้ตาลอ่ะแม่กลัวตาลไม่อิ่มอ่ะกินเลยลูกตาลกินเลยลูก หนูอิ่มไหมเดี๋ยวแม่เอาให้อีก มาเติมให้ หนูกินเก่ง <laughs> กินซะลูกกินซะเออ แม่ให้ลูกหมดเลย <laughs> กินให้หมดนะเออที่หกด้วยนะคะ เอ้ยดูดูมีความสุข มีความสุขอะเราอะ มีความสุขอะดูจิดูจิเอ้ยลูก เอ้ย